บอยปกรณ์เฉลยปมแอบลูกภรรยาไว้เชียงใหม่ หากย้อนกลับไปตั้งแต่เลิกกับน้องเอ๋ยแฟนสาวนอกวงการ พระเอกมาดเข้มบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ก็มีข่าวควงสาวร่อนที่เชียงใหม่หลายต่อหลายครั้ง กระทั่งล่าสุดทำเอาหนุ่มบอยงานเข้าอย่างจังเบ้อเร่อหลังมีตาดี เห็นหนุ่มบอยจูงมือเด็กเที่ยวแถวดอยสุเทพจนโดนเมาว่าพระเอกคนดังแอบซุกลูกซุกเมียไว้เชียงใหม่ ก่อนที่ข่าวจะเลยเถิดไปกันใหญ่ หนุ่มบอยเลยรีบออกมาชี้แจงแถลงด่วนโดยยืนยันว่าเด็กคนดังกล่าวไม่ใช่ลูก แต่เป็นเด็กที่ตนนั้นเอ็นดูตั้งแต่สมัยฝึกงานที่เชียงใหม่เมื่อสามปีก่อน ส่วนผู้หญิงที่ว่าก็ไม่ใช่ภรรยา เป็นแค่เพื่อนร่วมทริปเที่ยวเฉยๆ ไม่ได้รับเลี้ยงเด็กครับ เป็นน้องที่ผูกพันและสนิทกัน คือน้องคนนี้ชื่อน้องพิซซ่า เขาอยู่บนดอยสุเทพที่เชียงใหม่ ซึ่งผมเคยไปฝึกงานที่นั่นเมื่อสามปีที่แล้ว เวลาขึ้นไปเที่ยวก็ไปเยี่ยมเขา รู้สึกถูกชะตากับเขา เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบเด็กด้วยโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง เวลาขึ้นไปเชียงใหม่ก็ไปหาน้องเขาทุกครั้ง ซื้อขนมซื้อตุ๊กตาไปให้ มีโทรศัพท์คุยกัน ไม่ได้ถึงขั้นรับเลี้ยงเป็นพ่อบุญธรรมอะไร เขามีคุณพ่อคุณแม่เขาดูแลอยู่ เขาเรียกพี่ครับ โดยเรียกว่าไอ้บอย ผมรู้จักเขาตั้งแต่อายุสามขวบ ตอนนี้อายุหกขวบแล้ว ถ้าไปเชียงใหม่ก็ไม่พลาดที่จะต้องไปหาเขาให้ได้ซึ่งไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเป็นข่าวเลย เวลาไปหาเขาส่วนใหญ่จะขึ้นไปที่ดอยสุเทพ ซึ่งบอยเองไม่คิดว่าจะมีใครถ่ายรูปบอยนะ ส่วนที่บอกว่ามีภาพผมกับผู้หญิงที่เชียงใหม่ด้วย ซึ่งข่าวตีว่าอาจเป็นแม่ของเด็ก จริงๆก็ไม่ใช่เลยครับ เป็นใครที่ไหนก็ยังไม่รู้ เพราะผมไปเชียงใหม่บ่อย ไปกันทีหนึ่งหลายคน